สวัสดีครับน้าหมี Channel นะครับวันนี้นะครับน้าหมีเนี่ยจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวบางแสนนะครับ แต่ว่าบางแสนเนี่ยก็ดูธรรมดาไปใช่ไหมสำหรับหลาย ๆ คน แต่ว่าบางแสนทริปนี้สำหรับน้าหมีเนี่ยไม่ได้ไปธรรมดานะครับ จะไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์ Grand Filano นะครับของน้าหมีเองนะครับ ก็เราจะมาดูกันว่าทริปเนี้ยวันเนี้ย น้าหมีจะได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แล้วก็มันจะเป็นยังไง ไปเที่ยวบางแสนสนุกแค่ไหน ไปติดตามกันได้เลยครับ ครับนี่ก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับศาลนาจานะครับที่จังหวัด ชลบุรีทริปแรกที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวนะฮะ ก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นที่เหมือนคล้ายๆทำบุญลงเจนะฮะ ก็มีทำบุญ ตามรูปแบบของ ไทย พุทธจีนนะครับ พื้นที่ภายในนะครับของวัดนาจาก็จะเป็นการไหว้ เหมือนกับปีชงอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนวัดจีนทั่วไปนะครับที่กรุงเทพ แต่ว่านี่มันก็จะเป็นเฉพาะเจาะจงของเทพเจ้านาจา นะครับ แต่ว่านี่ก็มีหลายเทพนะ ถ้าสะดวกก็ ซื้อธูปเทียนไหว้ได้ เดี๋ยวเราจะเดินให้ทั่วๆก่อนแล้วค่อยมาไหว้ดีกว่า ทีเดียว ภาพวาดนะครับโอ้โหนี่สวยงามมังกรนี่ จัดเต็มนะสิงโต โอ้โห อันนี้นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ มีชื่อเสียงของจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็แถวอ่างศิลาด้วย วันนี้ก็สร้างมานานแล้วนะครับก็คือมันจะมีช่วงเวลาของเขาที่จะมีแบบคนมา ทำบุญสักการะกัน แต่ช่วงนี้ก็น่าจะยังไม่มีช่วงนั้นอะไรเงี้ย ก็อาจจะเงียบๆนิดนึง แต่ถ้า มี เวลามีช่วงเวลาของมันอะช่วงเวลาที่คนเขามาทำบุญกันอะ คนก็จะเยอะมากนะครับรถติดมากแถวนี้ นะครับ บริเวณภายในเขาห้ามถ่ายรูปนะครับ ผมก็เลยถ่ายได้แค่แต่ภายนอกนะครับ ประมาณนั้นเก็บภาพกันประมาณนี้พอสมควรนะครับ สถาปัตยกรรมภายนอกนะครับจากด้านบนนะครับ จะประมาณนี้ สวยงามทีเดียว ครับเรามาถึงทะเลกันแล้วนะครับนี่ทะเลบางแสนเป็นยังไงกันบ้างโอ้โห ก็เขาบอกว่ามาเที่ยวทะเลนะ ก็ต้องมีอยู่3อย่างก็คือ น้ำทะเล ทะเลทรายแล้วก็เต็นท์ ที่นั่งกินข้าวนะครับโอ้โหเนี่ยเดี๋ยว น้าหมีก็จะมากินข้าวเนาะ ใครอยากมาก็มาได้นะ แต่วันนี้น้าหมีก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็แดดร้อนเหมือนกันตัวดำเห็นไหมเนี่ย ตัวดำเลย อาจจะมีเสียงโคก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 นิดนึงเสียงลม ให้ดูน้าหมีดีกว่า นี่น้าหมี น้าหมีหมุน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 อันนี้คือบางแสนนะครับแหลมแท่นนะ แต่เดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้น้าหมีก็จะไปกินข้าวใช่ไหมแล้วน้าหมีจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ ไปติดตามกันต่อเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับมาที่ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับที่ม.บุรพานะครับแล้วข้างในมันจะเป็นยังไงเราไปดูกันต่อเลยนะครับ บริเวณภายนอกนะครับของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำวันนี้คนเยอะนะครับโอ้โหมากันเพียบเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่า ก็ยังมีการให้ความสำคัญกับที่นี่นะอาจจะเป็นช่วงไปปิดเทอมก็ได้นะ คนมาเยอะแต่ที่นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ เกี่ยวกับแหล่งน้ำ ทางทะเลนะครับ ของม.บุรพานะ เขาก็จะมี ปลาหลากหลายพันชนิดที่ มหาวิทยาลัยม.บุรพาเนี่ยวิจัยอยู่ นะครับ วันนี้คนเยอะน่าดู ก่อนอื่นนะครับก็ต้องไปซื้อตั๋วถูกไหม ซื้อตั๋วกันดีกว่า ข้างในค่อนข้างมืดนะอาจจะ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เท่าไหร่อ่ะ ผู้ใหญ่80 บาทนะครับเดี๋ยว น้าหมีไปซื้อตั๋วก่อนนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆนะครับ อันตรายรู้ไว้ป้องกันนะครับก็คือแมงกะพรุนนั่นเอง น่ากลัวมากถ้าเราเจอมันอาจจะทำพิษต่อเราได้นะ โอ้ โอ้ข้างบนก็มีนะ ห้องนี้ไฮไลท์เลยนะห้องนี้นี่โห แมงกระพรุนพระจันทร์นะครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง โอ้โหมีมิติ โอ้ ปลาอะไรนะครับ
อันนี้เป็นปลาไหลสวนลายจุด
อ๋อมีลายแดงให้เขากินเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยโอ้โห อ๋อ
ถ้าความยาวหนูรู้นะคะประมาณ40 เซน
แล้วมนุษย์กินได้ไหมอ่ะ
กินได้ค่ะ
เหรอเขาเอามากินมีคนเอามากินไหม
หนูมี
อ๋อ <laughs> อร่อยนะ
อยู่ หนูไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
<laughs> ครับผม
ได้เลยคล้ายๆหอยหลอดค่ะ
<laughs> โอ้ยปลาสิงโตนะ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆโอ้ อืม มีเครื่องฉายนะครับโอ้โห โอ้ น้ำสวยงามนะฮะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับโชว์ดำน้ำนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีโชว์ดำน้ำนะครับ แต่ว่าก็สวยไปอีกแบบนะมีปลาว่ายไปว่ายมาให้คนได้ ชมเหมือนอารมณ์แบบเราดูหนังแบบพาโนรามิก ที่มีปลาเป็นนักแสดงนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการมาเที่ยวเยี่ยมชม สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับหรือว่าพิพิธภัณฑ์ทางทะเลของ บางแสนนะครับก็ ภายในก็ตามที่จะเห็นในคลิปนะครับก็คือจะเป็นพวกพันธุ์สัตว์ต่างๆนะครับก็ ค่าเข้าก็80 บาทนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเงินเนาะก็มาได้นะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยก็จะมีความรู้ต่างๆนะครับมันจะมีน้องๆที่ให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับพันธุ์สัตว์ต่างๆที่น้องเขาได้ศึกษานะครับก็ถ้าคุณผู้ชมมีใครมีลูกมีหลานมีแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็พามาดูได้นะครับมันก็เย็นๆข้างในเนาะก็เดินชมมันก็สวยงามดีนะครับก็สำหรับ พิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำนะผมก็ว่าก็โอเคนะครับถ้าใครว่างก็มาได้นะครับและสำหรับสถานที่เที่ยวที่ต่อไปนะครับที่น้าหมีจะพาไปก็เดี๋ยวเอาไว้ตามกันไปเลยครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่เขาสามมุกนะครับ เนี่ย เขาสามมุกก็จะมี ผลไม้แล้วก็มีลิงด้วยเยอะแยะเลย ข้างบนมันก็จะเป็นจุดยอดแล้วมีลิงอยู่เยอะๆนะ สังเกตว่าก็จะมีนักท่องเที่ยว ขับรถขึ้นไปกันเยอะเหมือนกัน ระวังลิงลดความเร็วนะครับ ถ้าเลี้ยวขวามันจะเป็นศาล สามมุกนะแต่ว่าเราไม่ได้ไปศาลสามมุกหรอกเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปบนยอดเลย ก็เดินไปก็จะระมัดระวังลิงนิดนึงนะครับเพราะว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาผมก็กลัวลิงมันมาก่อกวน แต่คิดว่ามันคงไม่ทำอะไรหรอกครับตอนนี้มันคงอิ่มหมดแล้ว <laughs> ดูจากสภาพแต่ละตัวแล้วโอ้โหนี่ตัวนี้ ลิงอยู่ข้างทางก็จะแบบว่า ก็จะกิน ทั้งวันอ่ะแอดมินว่าน้าหมีว่ากินทั้งวันอ่ะ โอ้โห มีตามรถต่างๆด้วย มาเกาะบนรถเกาะอะไรโอ้โห จะมีลิงต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นยอดอย่างหนึ่งเนี่ย โอ้โหลิงเพียบเลย ต้องระมัดระวังนิดนึงตัวนี้ขับช้ากันจังเลย ลิงเยอะมากเลยนะครับโอ้โห มีลูกด้วย ข้างบนนี้ก็จะเป็นยอดที่ สำหรับชมวิวนะ ของเขาสามมุกเลย เป็นตัว จุดชมวิวนะครับก็จะ เห็นสภาพแล้วมันก็จะแบบว่า <laughs> ไม่น่าชมเท่าไหร่นะวิวอ่ะ มีแต่โอ้โหอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวน้าหมีจอดรถก่อน จอดรถแล้ว อันนี้นะครับก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ชมนะไม่ชมชม ก็จะเป็น จุดยอดบนเขาเลยข้างล่างก็จะเป็น ปางแสน แหลมแท่น อันนี้นะครับก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ชมนะไม่ชมชม ก็จะเป็น จุดยอดบนเขาเลย ข้างล่างก็จะเป็น ปางแสน แหลมแท่น นะครับ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะ ก็จะโอ้มันก็จะพูดยังไงเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะแบบ มันเก่าอ่ะ ไม่ได้รับการแบบว่าดูแลเพราะว่าตรงนี้มันก็ ลิงมันเยอะด้วยแหละนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่กล้าขึ้นมาเยอะ ครับนี่ก็เป็นจุดที่สูงที่สุดของเขาสามมุกนะครับก็คือเป็นจุดยอดที่สามารถชมวิวได้ทางข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น วิวนะครับบางแสนแหลมแท่นนะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะมาเที่ยว บางแสนแล้วก็ขึ้นมาจุดนี้นะครับก็ ตรงมาที่อ่างศิลานะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆมันจะมีบริเวณขวามือนะครับมันจะเขียนว่าเขาสามมุกก็ มาชมกันได้นะครับก็จะมี วิวสวยๆแบบนี้แล้วก็จะมีลิงนะครับซื้อผลไม้ให้ลิงกินได้ด้วยนะครับก็สำหรับสถานที่นี้ น้าหมีก็คงจะต้องไปก่อนนะครับแล้วสถานที่ต่อไปจะเป็นอะไร ไปติดตามกันต่อได้เลยครับ ครับสถานที่สุดท้ายก็คือตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับ เรามาดูกันว่าบรรยากาศภายในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ บรรยากาศภายในก็จะเป็น ขายของสด มีกุ้งนะกุ้งหอย ก็มีของฝากนะครับ ของฝากของสดต่างๆเนี่ย มีน้ำจิ้ม ด้วย ราคาไม่แพงนะ ใครอยากกินซื้อได้ แต่เดี๋ยวน้าหมีจะซื้อกุ้งอาจจะซื้อกุ้งนะครับแล้วก็น้ำจิ้ม ไปด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเดินดูก่อน ว่าเป็นอะไรปลาก็มีนะซื้อไปฝากกันได้ ปลาหมึก โอ้โหนี่ โล290ไม่แพง หอย นี่ปู โอ้ ของเยอะนะครับเนี่ย แล้วก็มีของฝากด้วยนะขนมจากข้าวหลามอะไรเงี้ย ของน้องมนอ่ะ ก็มาฝากขายที่นี่ ไม่ได้ฝากหรอกก็มาตั้งร้านขายที่นี่แหละ นะครับ โอ้คนเยอะนะ วันนี้ตอนเย็นช่วงเย็นคนจะเยอะหน่อย ช่วงนี้ บรรยากาศคึกคักก็ดีแล้วฮะกลับมาคึกคักเหมือนเดิม เมื่อก่อนซบเซานะ ครับสำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับในการกลับบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย6 โมงเย็นแล้ว ผมน้าหมีก็คงจะต้องกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าเย็นแล้วกว่าจะถึงกรุงเทพก็อีก1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็วันนี้สรุปแล้ว เรามาทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ วันนี้เรามา ถึงที่ชลบุรีเราก็มาแวะที่ ตรงบริเวณถนนนะครับเลียบทะเลนะครับ ก็สวยงามพอสมควรนะครับ แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆที่บริเวณอ่างศิลานะครับ ก็ไปแวะที่วัดนาจานะครับ เสร็จแล้ว วัดนาจาเสร็จเราก็ ไปกินข้าวนะครับ ที่บริเวณชายหาดนะครับ ก็เป็นเต็นท์ที่ชิลๆนะครับน้าหมีก็ถ่ายคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็พอกินข้าวเสร็จน้าหมีก็ไปดูพิพิธภัณฑ์ ทะเลนะครับที่ม.บุรพานะครับ ก็สวยสดงดงามทีเดียวนะครับ ก็มีสัตว์นานาชนิดมากมายให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้ต่อไปนะแล้วก็ เสร็จแล้วน้าหมีก็ มาที่ เขาสามมุกนะครับ ก็มีลิงเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีวิวที่สวยงามนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วมาตบท้ายด้วยตลาดอ่างศิลานะครับ ก็น้าหมีก็ซื้อกุ้งนะครับ แล้วก็ซื้อน้ำจิ้มอะไรต่างๆ กลับไปกินที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็สรุปเวลาแล้วก็ตั้งแต่เดินทางก็ประมาณ 10 โมงนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงเกือบเกือบเที่ยงนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการเที่ยวก็หลายชั่วโมงเหมือนกันจนถึงเวลาตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้ว ก็ถึงเวลา ที่น้าหมีจะต้องกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่ากว่าจะถึงกรุงเทพรถติดอะไรอย่างนี้อีกนานนะครับสำหรับคลิปนี้น้าหมีจะต้องกลับบ้านแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องน้าหมีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าหมีก้าวต่อไปที่แข็งแรงนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย